สวัสดีค่ะ Nai Sweden ค่ะ คลิปนี้ก็จะมาเมาส์มอยนะหรือว่ามาเล่าสู่กันฟังนะครับเพื่อนขาว่ากว่าจะมาอยู่สวีเดนจน ยืนอยู่ด้วยลำแข้งตอนนี้ก็ยืนได้ด้วยหนึ่งขาตัวเองแล้วเพราะว่าไนท์ก็คือเรียนจบแล้วก็ได้ทำงานผู้ช่วยพยาบาลนั่นเองนะครับเพื่อนขาเนาะแต่กว่าจะมาถึงวันนี้ก็ใช้เวลาหลายปีเหมือนกันนะครับเพื่อนขาเนาะก็คือไนท์ก็คือย้ายมาอยู่สวีเดนก็คือ ตอนนี้คือเข้า4 ปีนะประมาณ4 ปีแล้วกันนะ4 ปีกว่าแล้วกัน4 ปีกว่าแล้วกันเนาะ ก็คือตอนนี้ก็คือ ได้งานถึงจะไม่ได้งานประจำเนาะแต่ก็คือได้งานเป็น vikarie นะคือเซ็นสัญญาตอนนี้คือเขาก็ต่อสัญญาให้อีก3 เดือนก็เป็นทั้งหมดก็7 เดือนนะเพื่อนขาเซ็นสัญญาเป็น vikarie นะทำงานแทนคนอื่นก็คือมีตารางงานเหมือนเดิมนะแต่ก็คือไม่ใช่งานประจำนะแต่ก็โอเคอยู่ก็คือมันก็เป็นเขาเรียกอะไรเป็น นายก็เพิ่งจบนะสำหรับเพิ่งจบใหม่ผู้ช่วยพยาบาลนะคือทำงานที่บ้านพักคนชราเนาะ ก็เลยมันก็คือเป็นเขาเรียกอะไรเป็นก้าวแรกก็อะไรก้าวแรกในการสำหรับเรียนจบใหม่นะคือใช้เวลา4 ปีบ้างอ่ะ4 ปีนะกว่า จะได้แบบว่าทำงานเป็นรูปเป็นร่างเนาะ คือปีแรกคือที่มาอยู่สวีเดนคือต้องเรียน SFI ก่อนนะภาษาสำหรับคนที่ย้ายมาอยู่ใหม่นั่นเองนะคือ1 ปีเต็มนะ1 ปีแล้วกัน1 ปีแล้วกันนะ แล้วก็ปีนั้นคือนายก็คือ หน้าร้อนนะนายก็คือเริ่มทำงานเกี่ยวกับสายเนี่ยเขาเรียกว่าสาย inom vård นะคือสายดูแลคนแก่นู่นนี่นั่นนะคือ ก็คือเริ่มทำงานหน้าร้อนหน้าร้อนคือประมาณ2-3 เดือน2 เดือนนะ2 เดือนทำงานหน้าร้อนนะคือ ทีนี้พอหน้าร้อนหมดก็คือจะได้ทำงานต่อเกี่ยวกับเป็นรายชั่วโมงนั่นเองนะถ้าเราว่างแล้วก็เขาต้องการแล้วเวลามันตรงกันเนี่ยคือเราสามารถไปทำงานได้นั่นเองนายก็เริ่มจากจุดนี้เนาะ พอปีที่2ปีที่3ปีที่4ก็คือเริ่มเรียนนะเริ่มเรียนนะเริ่มเรียนเกี่ยวกับ สายผู้ช่วยพยาบาลนี่แหละเพื่อนขาเนาะเพราะว่าคือของ เราจะต้องเรียนเก็บหลายวิชาด้วยบางทีก็เก็บภาษาสวีเดน ในระดับ grund ด้วยนะแล้วก็เก็บวิชาสังคมด้วยนะบางทีมันก็ใช้เวลาไม่เหมือนกันเนาะแต่ตามหลักสูตรแล้วที่นายเรียนคือเรียน1 ปีครึ่งนะ1 ปีครึ่งนะ1 ปีครึ่งถึงจะจบนะนั่นเองนะเพื่อนขาเนาะแต่คือนั่นคือไปทางนู้นบ้างทางนี้บ้างนั่นเองเนาะก็คือจริงๆแล้วคือก็คือใช้เวลา3 ปี4 ปีนะ4 ปีแล้วก็คือจบเนาะจบแล้วก็มีงานทำเป็นรูปเป็นร่างนั่นเอง พอเรามีงานทำเราก็สามารถยืนได้ด้วยตัวเองแล้วนั่นเองเพื่อนขาเนาะ แล้วก็ตอนนี้คือเงินเดือนของนายคือสำหรับนักเรียนใหม่ก็คือเริ่มต้นคือ 25,500 โครนนะคือแบบว่าสำหรับนักเรียนเพิ่งจบใหม่นั่นเองเนาะประสบการณ์ก็ไม่เยอะแต่ก็คือก็โอเคอยู่แต่ถ้าแบบว่าพูดถึงเรื่องของ เงินเดือนนะแต่ว่าคือ เพราะว่านายทำงาน เกี่ยวกับเสาร์อาทิตย์นะเกือบทุกเสาร์อาทิตย์ด้วยไงมันก็จะได้เงินเกี่ยวกับ OV หรือว่าเงิน OT บ้านเราแล้วกันนะ extra เดียวกันนะทำไปทำมาก็คือ ก่อนที่จะหักภาษีก็ได้ 30,000อยู่30,000นะก่อนที่หักภาษีก็โอเคอยู่แล้วก็โอเคอยู่แล้วคือพูดถึงก็โอเคในระดับหนึ่งที่สำหรับคนที่เพิ่งจบนั่นเองนะผู้ช่วยพยาบาลเพื่อนๆขาเนาะนี่คลิปนี้ก็คือนายก็มาพูดเป็นกำลังใจเพื่อนๆขานะกว่าที่จะต่อสู้กว่าที่จะมาถึงจุดนี้มันก็ใช้เวลานานหลายปีเหมือนกันนะคะเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่เพิ่งมาอยู่ใหม่นะคะสู้ๆนะคะสู้ๆนะคะ